โอเคนะสวัสดีทีนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Gta Online นะครับ คนเล่นก็เยอะนะ อันนี้ผมหาเซิร์ฟจากในเน็ตนะครับ เป็นเคิร์ฟไอ้เป็นเคิร์ฟไอ้เหี้ย เป็นเซิร์ฟของฝรั่ง ฝรั่งคนหนึ่งเขาสร้างขึ้นมานะ โอเคเป็นแบบ gang war โหมด deathmatch นั่นเอง ตอนแรกมันให้เราเลือกทีมนะครับ น่าจะใช่นะ ค้างอ๋อไม่ใช่ โอเค เราจะเราจะเอาทีมไหนดีวะเนี่ย อ๋อ ทีมไหนดี เราทีมนี้กูไม่ชอบสีม่วงเว้ยเฮียเกย์นะ สีม่วงเกย์ เราไม่ชอบสีม่วง กูไม่เอา กูไม่เอาเว้ย กูไม่เอา โอ้โห นี่ก็สีม่วงมัน ไอ้สีสีน้ำเงินสีม่วงวะ เออ นี่แหละ police นี่แหละกูชอบมัน มีใครอยู่ตำรวจวะเนี่ย โอเค มา เป็นหน่วยสวัสดดีกว่านะฮะรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นหน่วยสวัสดดีกว่า ถ้าถ้าจะ work กด spawn นะ spawn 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 ไม่รู้ กดไปเลย อืม มา โอเค ออนไลน์นะครับ ออนไลน์นะครับ เกมไอ้ออนไลน์นะ โอ้นะฮะแม่งมันมากเซิร์ฟนี้หรือเปล่านะ ผมผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน เราเป็นตำรวจนะครับ โอเค เราจะไปบุกพวก เราจะไปบุกกัน ไปโจมตีแม่งเลย หารถขับสักคันหนึ่งก่อนนะตอนแรก หารถกัน เฮ้ย เอาคันไหนดีวะ ลิมูซีน โอ้ยเบช ลิมูซีน ลิมูซีนนะฮะคันนี้ โอ้แพงหลายล้าน เรานั่งลิมูซีนไปดีกว่า โอเค มามึงไปแล้ว บุกแก๊งพวกแม่งเลยดีกว่าเอ้ย นี่เป็นพวกเราเฮ้ย มึงอะไรเนี่ย อะไรมึง อะไรมึง เฮ้ย อย่ายิงเยนโดโคล่ามาร์กยิงอ่ะเอ้ยอย่ายิงกูเยนโดโคล่ามาร์กไม่ไหวครับ โดยิงกว่ามึง อืม ไอ้ เฮ้ย พวกเดียวกันมายิงหาปะปะเซมเบ้งเหรอ ยิงหาปะเซมเบ้งเหรอครับ ยิงกู ยิงกู เยดโดโคล่ามาร์กไอ้เหี้ย เอาวะล่ะ เอาวะ เอาตายตายมึง ตาย สัตว์ยิงไม่โดนเยดโดโคอุ้ยวิ่งเลยบูวิ่ง หนีหนีเหรอ เฉยยิงกลัวพ่อมึงฮะ วิ่งวนวิ่งวนเหรอเยดโดโคล่ามาร์กวิ่งเอ้ยยิงไม่โดน วนเหรอจัดหนักให้จัดหนักให้มึง จัดหนัก อุ้ยเหี้ยตายตายตายไอ้สัตว์เลยทำไมไม่ตายวะไอ้เหี้ย เฟล ทำไมมึงไม่ตายเนี่ยสัตว์เลยแค่นี้ต้องต้องทำลานครับ ลีมูซีนกูยิงแล้วเกือบพังสัตว์หนีอะมึง ไอ้กูว่าแล้วหนีไอ้เจ้าโคลามาร์ หนีมึงไปไหนสัตว์ไปไหนไปไหนสัตว์ตามมาตาม ตามตาม เออยิงกูเอ้ย แนวนี้ ไอ้เหี้ยยิงกูแล้วมึงหนีอ่ะ ไม่ได้การละนะตาม ยิงกูมึงหนี เอ้ยหนีเหรอยกหน้าโชว์มากเลย เจอแล้วเจอแล้วเลี้ยวเลี้ยว อยู่ไหนสัตว์อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนวะ โอ้ sorry guy เอ้ยเอ้ย ไหนวะ นะ ไปดีกว่า ไม่รู้ว่ามันยืนทำเชี่ยอะไรเอ้ย ตำรวจเขาเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ เห็นแล้วหมันหน้ามั้งวะ หมันหน้าแม่ง ไปดีกว่านะเราไป เฮ้ย เราเราต้องเราเราต้องตามตำรวจคนนั้นนะถ้าเกิดไม่ตามมันไม่ใช่เรา มาแล้วอุ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้ชนบ้านอ่ะ เฮียเร็วรถมึงอะเร็วแต่เร็ว หลบได้อะ หลบได้หลบได้หลบได้อะเลยอะเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเว้ยโอ้โหตาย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 อีอ้วนเฮ้ย เอี่ยวด้วยมีเอี่ยวอะไรอืม ยิงกูยิงกว่ามึงอู้วิ่งเลยวิ่ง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 เลยจะโดนโคลามาร์วิ่งวิ่ง เอาวะเอาวะมึงเอาวะหนีครับหนี รอกูด้วยเฮ้ยกลับแล้วจะโอ้ยิงอีกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ครับ ซาด ซาดโอ้ กูไม่สนแล้วใครเป็นใครกูยิงก่อนครั้งนี้ เฮียใครใครใครมาเสือกวะไอ้ที่นี่เสือกกับมึง เสือกไอ้สัตว์มึงต้องตาม เฮ้ยนายไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์โปโป แม่งโปนะเหี้ยนะโปมันมันลอยได้ลอยได้มึง อืม อืมเอ้า เออยิงยิงไงแล้วยิงแล้ว ไอ้เหี้ยมึงฆ่าเพื่อนกูมึงเออเฟลเฟลนี่มั้ง ตอนนี้เกิดความวุ่นวายกันใหญ่หลวงครับไอ้เหี้ยนี่ยิงกูเยโดโคล่ามาร์ค โอ้ยตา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 ย ไอ้เหี้ยมึงตุ๋ยเหรอเยโดโคล่ามาร์คไอ้ตุ๋ยเหรอ ตุยมึงตุยมึงไอ้ที่นี่ตายอืม จะตายแล้วฮะตอนนี้ เอ้ยไอ้เหี้ยกูสาช่วยมึงยิงกู แสดไอ้แสด ไอ้แสด ยิงก่อน นี่ตำรวจเขายิงกูเมื่อกี้มั้ยน่ะใช่เฮ้ยใช่มึงว่าไหนสัตว์นะต้องตาม ใช่ไม่ใช่ไม่รู้กูตามก่อน มามึงเด่นดีนะ นะครับ โอเค มามึง Let's go boy come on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  ไป Here's Night Rally นะ เฮ้ยมึงอะคุยอะไรอียิงแม่งเลย นะเลี้ยวเราก็เจอพวกเกย์นะสีม่วง ยิงมันไม่โดนหรอก มึงก็ขับรถช้าหน่อยสัตว์ โอเคจอดแล้วมึงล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 งเฮ้ยลงเออลงก่อน แล้วก็หนีครับหนี เฮ้ยทอมมี่ <laughs> ทอมมี่นะอ่า ขึ้นบนก่อน เยอะขึ้นไม่ได้ nice ขึ้นได้นะโอเคขึ้นต่อไป ขึ้นดิไฟ กูรอบรอบยิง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 เอ้ย เชี่ยไม่โดน โอเคไปดีกว่า โอเค เราต้องแอบแอบนะครับตอนนี้มี ตอนนี้มีไอ้เหี้ยอ้วนอยู่คนเดียวในนี้นะฮะเอ้ยคนเดียวเหรอวะ ตอนนี้มีพวกไอ้เกย์กับไอ้เหี้ยอ้วนอยู่นะฮะ สองคนนะครับเอ้ยไม่ไอ้สามคนสี่คนนะ อีกคนกูไม่รู้ฮะกูเล่นไอ้เหี้ยอ้วนเอาไอ้เหี้ยอ้วนมึง บักของมึงบักบักของมึง ไอ้เหี้ยอ้วนไม่เป็นไรเลยตอนนี้นะฮะเราทำไงดีครับเราก็ยิงแม่งต่อโอ้ยมึง ไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรอีก ไอ้เหี้ยอ้วนเป็นไม่ไม่เป็นไรเลยวะ ทำไงดีวะ ยีนี่มันก็ยิงเลยมึง ชักหมันนางนะหมันนางนะสัตว์หมันนางทีนี้มันก็ต่อยกูอีกเอออู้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 เป็นไงมึงเนี่ยเจอกูต่อยต่อย ตายตายเออ นะ แม่งมาหยามเราเราต้องฆ่ามันธรรมดา ตอนนี้ไหนละ ตอนนี้เฮียอ้วนอยู่ ตรงนั้น ลงมาข้างล่างก่อน โอเคลงมาข้างล่างแล้ว เจอที่นี่ยืนอยู่นะเราจะฆ่าหรือเปล่า ผมไม่ฆ่ามันนะแต่ถ้าเกิดมันยิงเราก่อนแล้วก็ฆ่ามันนะ มึงยิงกูมึงถือว่ากูเปิดศึกไอ้มึงยิงกูมึงถือว่ามึงเปิดศึกกับกู มึงดองคีแน่เนี่ยเข้ามาขึ้นมาแล้วมึงเฮ้ยขึ้นมาโอ้โหมึงเล่นตูดกูเลยมึง เล่นตูดก่อน นี่มันไม่ตายวะ ไม่ตายเดโดโคลามาร์ไม่ตายแต่ได้ ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไปไหนเยโดโคลามาร์ไปไหนไปไหนไปไหน ไอ้เชี่ยไม่ตายนะแล้วก็หนีครับตอนนี้ นะ มันก็ตามเรามานะเราก็หนีต่อนะครับไอ้เหี้ยอย่าตามกูมา no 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 oh shit guy เอามาเอ้ยเหี้ยตามกูมาขอร้องไอ้สัตว์ตามกูมาพ่อเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยเร็ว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  วิ่งตามกูมาด้วย เอ้ยตามกูยังไงเหี้ยโหงมาไอ้เหี้ยมีพวกมาด้วยไอ้สัตว์ไอ้สลามเนี่ยรออะไรรอไหมโอ้ยเพิ่งตายเพิ่งตายโอ้โหใช้ skill หลบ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 ดิวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่แดกกูหรอกมึงไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกู ไม่ได้แดกกู งั้นมันไม่แดกมันครับ เราใช้ skill หลบ หลบครับอืม skill หลบเอ้ยไอ้เหี้ย skill หลบ เฮ้ยมึงเล่นตุ๋ยตูดกูนี่ว่า หลบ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  มึงตามไม่รอดหรอกกูใช้ skill หลบเว้ยกูมี skill หลบอืมงั้น skill หลบ เบนไงเอ้ยเหี้ยโหมึงเล่นกูนี้เลย ต้องรีบเพ่นกันครับตอนนี้ วิ่ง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 อย่าเพิ่งเหนื่อยเพิ่งเหนื่อยเพิ่งเหนื่อย เฮ้ยอีไอ้เหี้ยอาเบะมานู้นเฮ้ย ถนนอยู่หน้าถนนอยู่ข้างหน้า fuck that โอ้ยหลบได้ skill หลบนะ นั่นไงมึง นั่นไงนั่นไงมันตามกูมาอีกแล้วไอ้สัสเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตามมาอีกแล้วอืม ช่วงนี้นะครับที่เรามี skill หลบ สามารถหลบมันมาได้นะโอเค เดี๋ยวกูยิงไหมสัตว์ยิงมึงจะร้องไห้ ขึ้นบนก่อน ขึ้นบนเร็วดิวะมันก็ตามมาหลอกไอ้สัตว์เอ้ย เร็ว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  เร็ว มันมาแล้วมาแล้วโซลิกาโซลิกาอะไรไงมาแล้วมาแล้วอู้ shit guy กูรีบโกละ รีบขึ้นรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วขึ้นดิ no no โห เหี้ยแม่งตายกูแน่เลย ถ้าเกิดเราสู้ไปเราแพ้นอนนะดูจากหลอดเลือดเราข้างบนด้วยนะหลอดเลือดเรา เราจะมาถูกพวกเกย์ตุ๋ยไม่ได้ แม่งวิ่งตังมาอีก สัตว์เอ้ยมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเราวิ่งแล้วดิโกถึงจะโก ทางเลี้ยวหน้าไอ้เหี้ยมาแล้วไงมาแล้วไงอุ้ยไม่ได้แดกกันหรอกไม่ได้แดกกันหรอกไม่ได้แดกกันหรอกไอ้เหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเอาใครมาประกาศหน้าบ้านกูเนี่ยเร็ว มึงอย่าประกาศไอ้สัตว์เอ้ยอย่าเพิ่งประกาศกูกำลังวิ่งหนีเกย์อยู่ ทางเลี้ยวเลี้ยวเร็วเลี้ยวเร็วเลี้ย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 ว เย้นายสำเร็จไปตำรวจช่วยหน่อยตำรวจช่วยหน่อยตำรวจเร็วตำรวจช่วยหน่อยเร็วตำรวจเออช่วยกูเร็วดิโอ้ยเหี้ย ช่วยไม่ทันนะสัตว์ โอ้ยจะพูด อีเหี้ยช่วยไม่ทันนะ ไอ้เหี้ยปล่อยกูตายสัตว์น่าน่าจะใจ จะยิงหัวยิงหัวมึง